สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้พาเพื่อนและลูกชายของเพื่อนมาเก็บเห็ดด้วยจ้า มาเก็บเห็ดด้วยกันค่ะ ป่าสวีเดนนะคะ วันนี้เก็บได้เยอะแค่ไหนก็ให้เขาไปหมดเลยค่ะ ให้เขาเอาไปที่บ้านเขาค่ะ คือยายก๋งแค่พาเข้าป่าค่ะ เมื่อก่อนเพื่อนก็อยู่แถวนี้นะคะ แต่ว่าเขาไม่เคยเก็บป่านี้ ยายก๋งก็เลยพา ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่เขากลับมายายก๋งก็เลยพามาเก็บค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะ มาเก็บเห็ดด้วยกันค่ะ เห็ดป่าสวีเดนค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกชายของเพื่อนนะคะ วันนี้พาเขามาเก็บเห็ด เขามาท่องเที่ยวค่ะ เสียงลมก็แรงมากนะคะ อาจจะรบกวน เห็ดก็พอเก็บได้ค่ะ ไม่ถึงกับเยอะมาก ก็เรียกว่าเต็มทุกตะกร้านั่นแหละค่ะ เพื่อนก็เอามาสาม ส่วนยายกงก็เอาถังมาค่ะ เก็บได้เราก็จะไปเทไว้ที่รถแล้วเราก็ไปป่าอื่นต่อค่ะ ก็จะไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละทั้งวัน จนกว่าจะ หมดป่าหรือจนกว่าจะค่ำนะคะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เข้าไป ต่างคนก็ต่างถ่ายรูป ทางนั้นก็ได้เยอะ
ก็จะเอา วิดีโอก็ดันไปเป็น นั่น
ให้เราก็ถ่ายถังของเรานะ แต่เราไม่ได้เอาเราให้เขาหมด
พี่คิดว่าน้องจะได้ไปไอ้ ป่านั้นไหม
เอาไม่ได้ไปก็มาวันหลังกับลูกตัวป่านั้นเธอรู้จักมาตอนไหนก็ได้ แต่ป่าพี่เธอต้องเอาไปให้หมดเข้าใจไหม เพราะถ้าพี่ไม่มีเวลาพาเก็บมา มันก็เหลือ แต่ป่านั้นน่ะเธอรู้จักแล้ว
มันก็คนไม่มีแล้วเนาะ
ใช่ แล้วเธอก็ไปแถวเอียดแถวอะไรไปเรื่อยๆกับลูกสองคน เจอที่จอดรถตรงไหนก็เอาไปเลย
ลูกหล่อนก็โอ้ยมาแต่หมอเอ้ย พยาบาลเก็บก่อนเด้อ
เก็บเลยเก็บเลย เดี๋ยวหมอเขามาเอารุ่นเล็ก รุ่นอ้อ
หมอเขากินแบบนุ่มๆใช่ไหม
หมอใจเย็นมาก แต่อีนี่เลยใจร้อน
หนูก็ใจร้อนหนูว่าน่าจะมาเจอได้แล้ว บอกแอลเด้อ ให้มาสั่งไปทูสบีก่อนนะ ทูสบีนี่ นางอยากเจอแล้วนาง ไอ้สาว โอ้ยพี่โอ้ดอกไม้
เอาเก็บเก็บเก็บ เป็นไงล่ะ
อยากผสมอยากมาเนาะ
พี่คิดว่าข้างล่างน่าจะเยอะอยู่นะถ้า
ฝั่งไหนอีก
เอาติดกระสระน้ำพี่บอกแล้วว่า
ฝั่ง
ถ้าไม่มีคนเก็บตะกร้าใหญ่เธอน่ะล้น
นั้นน่ะ
ตรงนี้ยังไม่มีคนเก็บเลย ถ้าไปข้างล่างนี่ไม่มีคนเก็บมันล้นตะกร้านี่เลยนะนี่ตะกร้าที่เธอใส่เห็ดตอนเนี้ย
เสียงในใส่
รุ่นใหญ่นี่นะล้นเลยนะ
ไอ้นั่นขายตะกร้าให้หนู100
ก็ถูกตัว
เนาะ เอาแม่งตามมัน
<laughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดยังไม่มีคนเก็บ ไอเราก็ไม่เข้ามาเพราะคิดว่ามีคนเก็บไปแล้ว ค่ะวันนี้ก็ เก็บจนแบบเหนื่อยนะคะจนหมดป่า และนี่คือเห็ดที่ได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ